จากวงการฟุตซอลระดับทีมชาตินะครับ ขยับมาดูที่วงการฟุตซอลไทยลีกกันบ้างครับ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขันในฤดูกาลนี้แล้วนะครับ โดยการแข่งขันนัดสุดท้ายเนี่ยแบ่งการแข่งขันเป็น 2 วันครับ โดยผลการแข่งขันเมื่อวานเนี่ยมี 4 คู่ เป็นกลุ่มที่จบในโซนกลางตาราง แล้วก็จบท้ายตารางนะครับ โดย S-Back North กรุงเทพเนี่ยเปิดบ้านชนะให้กับเกษมบัณฑิต FC ไป 6-4 ราชภัฏเพชรบุรีนะครับ เปิดบ้านเอาชนะราชนาวีไป 5-1 แบ็คเพร์ลยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะ YFA ศรีราชา 5-2 และบลูเวฟชลบุรีครับ พลิกล็อกเปิดบ้านแพ้นนทบุรีฟุตซอลคลับ 3-4 ครับ ส่วนวันนี้ครับไฮไลท์อยู่ที่คู่ของการท่าเรือ ASM นะครับจ่าฝูงจะเปิดบ้านพบกับธรรมศาสตร์สแตเลียน ธรรมศาสตร์เนี่ยต้องการชัยชนะเพื่อการันตีในการจบอันดับที่ 3 นะครับ ขณะเดียวกันห้องเย็นท่าข้ามครับจะเปิดบ้านพบกับสุราษฎร์ธานีฟุตซอลคลับ คู่นี้ห้องเย็นท่าข้ามไม่มีทางเลือกต้องชนะ แล้วก็ต้องลุ้นให้การท่าเรือสะดุดเสมอหรือแพ้นะครับ โดยถ้าผลเป็นใจจะเป็นห้องเย็นท่าข้ามที่คว้าชัยและเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ และจะเป็นแชมป์ปีที่ 3 ติดต่อกันของพวกเขาครับ